ล้างบ่อปูง่ายๆด้วยเทคนิคแบบอุไรยา ไม่ต้องรื้อบ่อ ไม่ต้องไปรบกวนปู ล้างบ่อง่ายๆแบบอุไรยา เป็นยังไงล่ะครับ ไปดูกันเลยครับ การติดตั้งสปริงเกอร์นะครับ เราแนะนำให้ติดตั้งนะครับ โดยใช้สายยางนะ ต่อสอดคล้องเข้ามานะครับหนึ่งเส้นอย่างนี้นะ เหตุผลก็คือเพื่อให้ง่ายต่อการล้าง เห็นไหมครับ เราก็จะใช้สายยางเนี่ย เป็นตัวฉีดในการล้างทำความสะอาด เห็นไหมครับ อ่า เราก็ใช้สปลายสายยางนะครับ ด้วยความอ่อนของสายยางนะฉีดนะครับ ลอดเข้าไปนะครับ ใต้กระเบื้อง นะ นี่คือวิธีการล้างปูนะครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับว่าน้ำมันก็จะมีน้ำนะครับ ที่ไหลผ่านมา เห็นไหมครับ มันก็จะนำพาพวกขี้ปูนะครับ พวกนี้นะครับผงออกมา ผ่านมานะครับ ออกมานะครับ ล้างขี้ปูออกไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นวิธีการล้างง่าย ๆนะครับ เมื่อเราทำการล้างบ่อเสร็จแล้วนะครับ สายยางปลายสายยางเส้นเดิมเนี่ยนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะ เพื่อไปทำการติดตั้งเปิดตัวสปริงเกอร์นะครับ เพื่อสร้างฝนเทียม อ่าเห็นไหมครับทำง่ายๆ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ อ่า ตั้งสปริงเกอร์ในตำแหน่งหันหัวลง อ่า นะครับ นี่คือเปิดน้ำสปริงเกอร์นะครับ นี่คือการสร้างฝนเทียมให้กับปู เห็นไหมครับ ง่ายๆ